จะไปออกรายการอะไร
ไปหาของแล้วก็คอยแบบ
อ๋อมีมีแต่คอก็เลือกความคิดธุรกิจ แล้วแล้วมันก็คือสุดท้ายแล้วผลประโยชน์ที่มันออกมา มันก็คือออกมาต่อสู่ครอบครัวเราแปลงกัน
เลือก
เขาก็เป็นคนน่ารักค่ะเป็นเด็ก
อืม
แล้วผมต้องทำหน้าไงอะมองพี่ woody มองเมย์อย่างเงี้ยสลับไป
เออใช่ก็พยักหน้าเข้าใจ
ยิ้มแต่ รายการนี้พยายามยิ้มทีนี้ขอสามคำให้แฟนของ
สามคำให้แฟนของคุณนะคะ ก็เลือกไม่ผิด
อ๋อ
เนี่ย
ต้องใส่อะไร
เป็นไงคะรู้สึกยุ่งไหมคะ
วันนี้ยุ่งมากหัวร้อนไปหมดแล้วตอนนี้ สู้ช่วยตัวเองช่วยเหลือตัวเองให้ได้โตแล้วสามขวบ
ไปไหนคะ อันนั้น
งานหมดเลย วันนี้เราจะไปไหนกันคะ ใช่ โอ้
กำลังใจกำลังใจ
มา Vlog one day ของเมย์วันนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะพามาดูนะคะว่า one day ของเมย์เนี่ยมันยุ่งวุ่นวายขนาดไหนแล้วเนี่ยต้องมีไปออกรายการด้วย แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นหลายอย่างมากคือเพิ่งมึนมาถึงเมื่อวานไม่ถึง
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยต้องเราทำงานต่อเลยใช่ไหมคะ
ใช่
แต่กระเป๋าเดินทาง ห้า ใบของเราเนี่ยที่เราต้องใช้ถ่ายงานวันนี้ คือไม่ได้เดินทางมากับเรา
ไม่ได้เดินทางมากับเราด้วย
นี่คือทุกอย่างที่เราหามาใส่หรือประโคมตัวเองเนี่ยคือเพิ่งหาเมื่อเช้านี้เลยค่ะทุกคน แล้วก็วุ่นวายมากแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าวันหนึ่งวันของเมย์ไปทำอะไรบ้างแล้วก็การถ่ายรายการเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ
ครับ
วันนี้มีวันนี้มีแขกรับเชิญด้วยหนูชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร หนูชื่ออะไร
ชื่ออะไร
หนูชื่ออะไร โอเค งางา
จะไปออกรายการอะไร
หนูจะไปออกรายการอะไร
งานก็ต้องทำลูกก็ต้องเลี้ยงเนาะ เป็นไงบ้างคะจะเข้ารายการแล้ว
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากครั้งแรกก็เล่นงานใหญ่เลย
ที่ซ้อมมาคือยังจำได้อยู่ไหม
จำ <laughs> ซ้อมแล้วเหรอ <laughs> เมย์บอกว่าให้ทำหัวให้โล่งๆทำใจให้สบายตอนนี้โล่งหมดเลยครับไม่มีอะไรในหัว
เลยไม่จำ กำลังใจของวันนี้ ขอสัมภาษณ์ความรู้สึก
ตื่นเต้นมากคือทุกครั้งที่จะถ่ายอะไรเงี้ยค่ะแต่แบบว่าปวดขี้ปวดเยี่ยวแบบมือสั่นแบบขาอ่อนแรงอะไรเงี้ยแบบทุกรอบ มือเย็นวันนี้เกิดความโกลาหลอะไรก็ไม่รู้
ตอนนี้แบบ เรื่องเยอะในสมองไหมก็ต้องกินต้องกินอะไรหวานๆเข้าไปช่วยครับ
ใช่ ตอนนี้แบบมันมีหลายเรื่องค่ะต้องการการตัดสินใจจากเราเขากินคาเวสแบบว่าเพิ่มน้ำตาลในเลือดเอาไว้
ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันไม่มีคอเลสเตอรอล
เออ ทดสอบทดสอบความรู้ เวลาไปไหนก็จะพกของตัวเอง
ไม่ต้องกินเยอะครับเดี๋ยวออกรายการปากดำ
พร้อมไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับตื่นเต้นเหรอครับ เป็นไร
แล้วพี่woody มูลูกท้องแบบ
พี่เป่าแล้วแล้วข้อจริงๆนะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เป่าแล้วข้อทุกครั้งเลย
เรื่องใหญ่นะ
มา
ซักเดินเข้ามาดูได้นะครับ
เรียบร้อย
โอ้ย
โอ้ยขนลุกมาก
ครับ
พูดพูดพูดขอโทษค่ะก่อนขอโทษค่ะ พูดพูดขอโทษค่ะก่อน พูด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 
อ๋อใช่ใช่
แร่น้ำลายหนูง่วงแล้วจริงๆแล้วเนี่ย หลังจากที่ไปทำงานมันเหนื่อยมากแล้วก็หัวหมุนหัวเสียมากนะคะทุกคนเราก็มาช็อปต่อค่ะให้สบายใจนะคะเดี๋ยวจะซื้อของไปฝากเอ่อพี่ๆน้องๆที่ออฟฟิศนะคะจาก วันนี้ก็หลักแสนนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าหมดไปเท่าไหร่ก็คือเท่าไหนเท่านั้นเดี๋ยวจะซื้อให้ตั้งแต่แม่บ้านตั้งแต่คนรถตั้งแต่เด็กที่ออฟฟิศแล้วเดี๋ยวจะไปเจอผู้ใหญ่ใครยังไงบ้างก็เดี๋ยวลงวันนี้เลยไม่รู้ว่าจะช็อปทันหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนนี้เราก็ละลายเงินเล่นไปประมาณ สองแสน บาทนะคะเดี๋ยวจะไปรับของแล้ว หาไม่เจอเลยไม่รู้อยู่ไหน หาไม่เจอเลย เย้ ค่ะวันนี้เป็นไงเราหัวหมุนตั้งแต่เช้า
ใช่
คือเสื้อผ้าของเราสองคนนะคะที่เตรียมมาจะถ่ายรายการเนี่ยติดอยู่ในสนามบินดูไบอะค่ะวันนี้ก็เลยลุ้นว่าของจะมาทันหรือเปล่าแล้วก็ให้คนขับรถเนี่ยค่ะไปรับของมาที่สนามบินสุดท้ายแล้วก็คือไม่ทันเราก็เลยแบบรีบเปลี่ยนกับน้องนาวอะชุดกว่าจะได้ชุดนี้แซกก็แบบวิ่งหาของที่บ้านอะไรเงี้ยหัวหมุนหัวร้อนมาก
เป็นไงพี่ดี้วันนี้
ไปรอกี่ชั่วโมงหนูจะเอาชุดถ่ายรายการ ไปรอห้าชั่วโมงคือถ้าสมมติว่ารอชุดนั้นเนี่ยก็คงไม่มีชุดใส่ไปถ่ายรายการนี้ก็แบบสุดท้ายก็ปล่อยวางค่ะทุกคนแล้วก็ทำงานที่ทำอยู่ให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยถ่ายรายการเสร็จก็เนี่ยออกมาช็อปของฝากของแจกปีใหม่ยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยวันนี้ดีว่าเมื่อคืนเนี่ยได้นอนมาก็เลยแบบว่ามีพลังอะค่ะแต่จริงๆวันนี้สถานการณ์แม่งอะไรก็ไม่รู้ว่าบอกตรงๆแบบ
ตั้งแต่เช้าอ่ะคือ
ตั้งแต่เช้าจริง นี่ก็เป็นข้าวมื้อแรกของเรานะคะทุกคน เวลาตอนนี้ก็สองทุ่มกว่าตื่นตั้งแต่เก้าโมง หนูชื่ออะไรหนูหนูชื่ออะไรคะ
งางา
แม่แม่หนูชื่ออะไร
แม่แต้ม
อ๋อแล้วยายยายหนูชื่ออะไรคะ
เอ อา
อ๋อยายออนแล้วหนูรักใครบ้าง
ละเล
อ๋อแล้วรักใครอีก
ละฮะ
อ๋อรักแซกกับรักเมย์แล้วรักใครอีก
ละเรา
โอ้ รักนาวแล้วรักใครอีก
ละงางา
รักงาอยากกินเลยอุ้ยทำไมเอ้าเขาไม่ไม่ให้ครบคนเนี่ย
ลืมลืมแก้ว
ลืมแก้วอ่ะ อ้าว รู้ใจ
เรื่อย เรื่อย เรื่อย
ตอนแรกแบบเหนื่อยอ่ะเหนื่อยจริงเหนื่อยแต่พอกินข้าวก็ทำงานได้อีกยกนึงค่ะ
ฮะอันนั้น
อุ๋งอุ๋งทำเป็นหรือเปล่า ไม่ใช่เหม่งขี้
อันนั้นอื้อ
อุ๋งอุ๋งยังไงนะ อุ๋งอุ๋งแล้วอุ้ยไปทำทำแซกบ้าง ในแซกขอหอมได้ไหมได้หอมไหมบ้าง เสียงอันนั้นไปก่อนนะคะผู้โชคดีศัลยกรรมได้ทำเมื่อไหร่คะก็ได้ศัลยกรรมวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะคะแล้วก็ได้ทำยี่สิบสี่นี้ก็ยี่สิบห้านี้ คือแบบว่าไปเลยอย่างเงี้ย
นี่นะครับหลังจากทำงานมาทั้งวัน
ไม่ดีขึ้นมากทุกคนแล้วก็ช่างแต่งหน้าคนนี้คือกล้องสดด้วยนะคะก็จะผิวดีขึ้นมากใครติดตามมาก่อนก็จะรู้ว่าแบบปกติเมย์คือเป็นคนหน้าตาแบบว่าดีนะหมายถึงว่าสวยนะหมายถึงว่า
ก็มาไลฟ์สดต่อนะครับคุยกับเอฟซีก็วันนี้ ทั้งวันครับ หนักหน่วง สู้ๆนะ สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ ทักทาย YouTube หน่อยครับ เป็นไงครับวันนี้
มา ก็เรายังมีพลังเหลืออยู่ค่ะบอกแล้วเมื่อกี้ไปกินข้าวมาใช่ไหมก็เลยฮึบก็สามารถที่จะทำงานต่อได้ก็เลยจัดอีกหนึ่งยกแล้วก็ไหนๆก็จ่ายค่าแต่งหน้ามา ห้าพัน แล้วทำหน้าผมมา ห้าพัน แล้วก็คือเอาให้คุ้มเลยทุกวันไหนถ้าไม่แต่งหน้ามามันจะต้องไล่ไลฟ์สดบอกเลยเนี่ยมันไม่คุ้มให้ดู ทุกคนฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะตอนนี้เราก็กำลังเป็นยูทูบเบอร์อยู่นะคะแล้วก็เดี๋ยวนี้เรากำลังเก็บตังค์ซื้ออันนี้อยู่นะเดี๋ยวก็จะไปซื้อกันแล้วค่ะก็ตอนนี้ก็กำลังไลฟ์สดอยู่นะคะทุกคนอีกนิดนึงก็จะพาอันอันไปนอนแล้วค่ะก็จะหมดวันแล้วนะคะ ไป
เย้
เราจะสระผม แม่ลูกอ่อน กำลังสระผมไปแล้วก็เติมไฟด้วยคลิปตัวเองค่ะ
นี่อันนี้ก็สระผมเรียบร้อยแล้วนะครับไหนมาดูคนช่วยหน่อยผู้ช่วยหันมาหน่อยอันหันหน้ามา ไหนดูสภาพชุดหน่อย นี่หนูช่วยใช่ไหม
อ้าวมามาแล้วทำไมหนูเปียก แล้วทำไมหนูเปียกทำไมหนูเปียกใครทำ ใครทำ
หนูจะอาบน้ำนอนแล้วนะเดี๋ยวเรานอนแล้วนะ
ใครทำ อะ อะ ตอนนี้ผมก็แห้งแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้แซกซาลอน
ทำได้ทุกอย่างครับ
ใช่ไหม
ยกเว้นงาน
<laughs> วันนี้ก็เป็น vlog one day ที่เหนื่อยมากเพราะเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศด้วยก็คือ jet lag เลยแหละตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมง
ตีสาม
ตีสี่เหอะเพราะว่าอีกแปดนาที
ตีสามห้าสิบสองตีสามห้าสิบสองแล้ว
ตีสามห้าสิบสองแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็ถึงเวลานอนของเราแล้วพรุ่งนี้
แล้ว พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไปทำงาน
สิบเอ็ดโมงไปทำงานนะคะ
สิบเอ็ดโมงมีนัดต้องตื่นเก้าโมงครับ
โอเคค่ะทุกคนไงก็ฝากทุกคนนะคะกดไลค์นะคะกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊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 งไว้เลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะทำคอนเทนต์ลงบ่อยๆแล้วใครอยากให้เราทำอะไรก็
บอกมา
บอกมาเลย
คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยครับ อ่านทุกคอมเมนต์
นะคะ เออ
บ๊ายบาย
บุยอ่ะคุณไนท์นะคะ สวยอะ
จบ
<laughs>
วันนี้
วะอีค่ะ
เหนื่อยมาก
เยอะมา
วันนี้
ก วะนี้
เหนื่อยมาก
เยอะมาก
เย้